สวัสดีครับจากเพจรอกตกปลามือสอง by Wirachot นะครับ ตัวนี้เป็นรอกมือสองครับ เป็นของ Olympic นะครับ Olympic Let's go V 450นะครับ ก็ spool เป็นโลหะครับ body ก็เป็นโลหะ ขนาดก็ประมาณ BG 30ครับ BG 30ขึ้นไปนะ ก็เบอร์ปัจจุบันก็ประมาณเบอร์ 5,000 ครับ สภาพก็นี่ครับตามที่เห็นเลยมี ร่องรอยการใช้งานมาจากเจ้าของเดิมครับ ผลิตนี่ครับปั๊ม Japan ชัดเจน ก็เป็นรอกแนววินเทจนะครับทรง คลาสสิกทรง เก่าๆโบราณครับ เสียงดังดีครับ ขนาดจุสายกันนี่ครับตามที่เห็นเลย ก็หมุนเดินหน้ามีเสียงแบบนี้นะครับ หมุนลื่นประมาณนี้ครับ การกลับทำงานปกตินะครับ หมุนเดินหน้าถอยหลังได้ครับ สายพันละ ช่างมันสปริงหน้ารอก แข็งแรงเด้งดีครับ เปิดปิดได้ครับ คลิกเสียงดังดีส่วนเบรกก็แน่นอยู่แน่นอนครับ เบรกแน่นครับ เดี๋ยวดูฝาข้างในนะ อ๋อฝามันล็อกติดกับ spool ครับมันก็จะถอดได้แค่นี้นะ spool กลมสวยครับแกนก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวต้องแก้สายและสายพันละ ก็ใครสนใจตัวนี้ก็เข้าไปดูรายละเอียดในเพจได้เลยครับมีรูปมีราคาแจ้งมาอยู่ครับสนใจก็ทักแชทสอบถามได้ครับ